สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเปิด โค้ด ของเกม RO Classic นะครับ เป็นโค้ดจากเกม ROL เลเวล 50 70 แล้วก็ 80 นะครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ของดีอะไรบ้าง จริงๆผมก็อยากได้พวกหมวกโบนะ อยู่ในกล่อง 70 มั้ง แล้วก็พวก มีพวกปากนกนะครับ ยังไงก็มาดูมาชมกันครับ เดี๋ยวเราเปิด 50 ก่อน 3 กล่อง แอด แล้วก็ 70 ปึ้ง เฮดเกียร์ เฮ้ย เฮดเกียร์ กล่อง 80 ครับ บิงเกอร์ แล้วก็คลิป เฮ้ย ได้คลิปด้วยเหรอ มา2ครับ เปิบ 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 ตุ้ม อะไรว่างวะเนี่ย แฟนซี แฟนทอม โอ้โห ได้ซ้ำกันด้วย นี่อะไรอะ ดากอน ถามหน่อยครับว่าอะไรดีบ้างเนี่ย โอ้โห วิสาดด้วย หมวกงู หมวกโบไม่มีนะ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปหาโค้ดมาเติมใหม่ คลิปนี้ก็จบแล้วดีครับ สวัสดีครับ